อ่ะคุณผู้ชมฮะไปดูรักต่างสายพันธุ์ไหมอ่ายังไม่ดูใช่ไหมอ่ะพัก
อืม
เอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก็เยอะแล้ว
ก่อนนะฮะ อ่ะอ่ะดูดูดู
ดูเหรอคะ
อ่ะมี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 
ดูที่ในห้องคอนโดก็สั่งมาดูฮะน้องหมาเป็น
น้องหมา
อา
เพื่อนซีกัน
หมากับช้าง
ใช่
ใช่ครับ
เออคือเขามีชื่อด้วยนะเจ้าเฮกครับอันนี้เป็นชื่อน้องหมาสีดำสามปี
เออ นี่เจ้าเฮก
ส่วนอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวคุณดูนะ
โอ้โหเดี๋ยวกระโดดขึ้นหลังเลยนะ
ใช่ใช่นี่ตัวแหม่ดิฉันจะบอกสีขาวก็ไม่ใช่ละสีน้ำตาล
โอ้โฮ
สีน้ำตาลหมอมแมมนิดหน่อย
น้ำตาลเนี่ยเออ ใช่ชื่อว่าเจ้าแตงโมอายุสองปีเขาขึ้นขี่หลังพลายพลายตัวนี้ชื่อพลายวาเลนไทน์โอ้
อ๋
โอ้โ
ดูอินเตอร์มาก
อโอ
ฮ
อายุเก้าปีค่ะนี่อยู่ที่ปางช้างเทียมจันทร์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็แหมดูสิคือมีคุณเต้คุณเต้ควานช้างเนี่ยคอยดูแลอยู่ไม่ห่างเลยแล้วเห็นเจ้าตูบทั้งสองตัวเนี่ยขึ้นหลังพลายวาเลนไทน์แบบนี้นักท่องเที่ยวเขาก็ชอบแหละถ่ายคลิปบ้างแล้วก็ถ่ายวิดีโอเอาถ่ายรูปบ้างระวังนะลูกเฮกครับกับแตงโมเดี๋ยวกลัวจะร่วงลงมาไงเออนี่ควานช้างเองเขาก็อมยิ้มนะซึ่งควานช้างที่ดูแลพลายวาเลนไทน์เนี่ยบอกว่าเจ้าเฮกครับกับเจ้าแตงโมเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย
้ ครับ ดูสิ ครับ
เลี้ยงคู่กันมากับพลายวาเลนไทน์อ่ะอุ้ยแต่
เออโตมาด้วยกัน
ใช่แต่พลายวาเลนไทน์เขาตัวใหญ่นำไปแล้ว เพราะเขาคือช้างคือเวลาที่พลายวาเลนไทน์ไปไหนเนี่ยสองตัวนี้ไปด้วยก็เลยกลายเป็นเพื่อนซี้ต่างสายพันธุ์ทั้งสาม